อากาศดีมากเลย
นะคะค่ะนะคะตอนนี้โอ้โห ไปแล้วหนึ่งเพลงจะปล่อยให้คุณคริสเหงาบนเวทีได้ยังไงสวัสดีค่ะนะคะขอกรี๊ดดังๆอีกครั้งได้ไหมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุดยอดนี่ยูยูคุณพีเขามารอคุณแบบโอ้โหเรียกว่ารู้ว่าวันนี้คุณคริสจะมานะคะทุกคนแบบตั้งใจมารอเลยนะคะ
ใช่ สัมผัสได้ว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มเหนื่อย เพราะว่าเดินทางข้ามฟากของกรุงเทพมานะฮะ
<laughs> นะคะ
จากฝั่งนนท์มาฝั่งธน นะครับผมสุดยอดมากสู้มากนะครับวันนี้
<laughs> สู้มากจริงๆนะแต่วันนี้อากาศดีค่ะคุณคริสนะคะแล้วก็บรรยากาศให้คุณคริสพูดถึงบรรยากาศในงานนิดนึงแล้วกัน
เก่งมากครับ ครับอากาศดีมากครับ โอ้โห คือผมแอบเห็นในโซเชียลก่อนที่จะมา แต่พอมาเห็นจริง
ค่ะ
ๆ แล้วมันบรรยากาศดีมากเลยฮะ อันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความเมานะ
ยังไงคะ
คือมีใครดื่มบ้างหรือยังฮะ
น่าจะหลายคนค่ะตรงนี้
มีฮะนี่ไง นี่ ลองไปดื่มข้างในดู เผื่อมันจะทำให้สนุกขึ้นนะฮะ ใช่ใช่ครับ
นะคะ มาคุณคริสสัมผัสไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
นะคะหมุนไปกี่รอบคะเมื่อกี้นี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ คือมันไม่ได้หมุนเร็วมากไม่น่าจะมึนหัวหรอกใช่ครับ
<laughs> ใช่ เราอยากให้ชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะตรงนี้เลยแล้วก็วันนี้มีฝากแค่หนึ่งเพลงหรือมากกว่านั้นคะแอบบอกนิดนึง
ครับผม มากกว่านั้นครับ
นี่เดี๋ยวรอถึงเที่ยงคืนไหวไหม เอาไหว
เที่ยงคืนเหรอ
ถามคุณคริสหรือยัง
พวกนี้ไม่ทำงานกันใช่ไหม
<laughs> ไม่ทำงานใช่ไหมทุกคน
อ๋อโอเค เอาก็เที่ยงคืนไปเลย Butcher จะไปแล้ว
นะวันนี้นะคะนาย Butcher มาให้ไปเลยเที่ยงคืน
โอ้ยสบาย
สบายนะเดี๋ยวจับทุกคนขึ้นบาร์หมุนด้วยกันทุกคนเลย
ครับ โอ้เอาให้ครบทุกคนเลย
<laughs> นะ
ใช่
โอเคคุณคริสในวันนี้นะคะเป็น
ครับ
guest รับเชิญของเราจาก Butcher นะคะก็บรรยากาศสบายๆแบบนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมอีกเยอะเลยนะคะให้คุณคริสได้ร่วมสนุกกับทุกคนเลยตรงนี้ไหนเมื่อกี้ใครส่งรายชื่อไปบ้างโอ้โหเยอะมาก
ครับ ครับผม ว้าว
นะกิจกรรมของเราเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาละกันคุณคริสเดี๋ยวเราเริ่มเลยละกันเพราะว่า
ครับ ได้เลยครับ
ก่อนที่จะไปเริ่มเกมเดี๋ยวนิดนึงสำหรับการติดเทรนด์กันดีกว่าวันนี้
อ่า
เราจะให้ทุกคนใส่แฮชแท็กด้วยนะคะกับ Surprise Guest ของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมไปติดเทรนด์กันนิดนึง
ครับผม
BucherGlamBarx Chris นั่นเองค่ะ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะมาเดี๋ยวกิจกรรมแรกแบบ relax นิดนึงเชื่อว่าหลายท่านก็แบบเริ่มกึ่มๆแล้วคุณคริสนะคะ
ได้เลยครับ อ๋อดีฮะ ผมชอบมากฮะ
<laughs> นะหรือคุณคริสจะกึ่มด้วยไหมคะ
มีได้เหรอฮะ
<laughs>
มันจะดูไม่สุภาพเอานะฮะ
เดี๋ยวใส่แก้ว Butcher มาให้ได้ไหมคะ
เที่ยงคืนไม่พอนะฮะถ้าผมเริ่มแล้วเที่ยงคืนไม่พอนะฮะ
นะ ใช่ไหมเพื่อนๆยาวนะตรงนี้
ต้องอยู่กันยาวนะครับ
นะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเกมแรกเราจับมา10รายชื่อค่ะคุณคริสรอลุ้นนะรอลุ้นนะโอัเคค่ะ
ครับผม กี่ท่านฮะ หนึ่งคร บ สอง
สักครู่นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยแกะนิดนึง
สาม
โอเค
สี่ห้าหก
ต้องเขย่าเลยใช่ไหม ทั้งหมด10รายชื่อ
7 8
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านท่านแรกเตรียมตัวเลยนะคะแล้วขอออกมารอด้านข้างนิดหนึ่งนะคะ
90ครับ
ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะท่านแรกนะคะสำหรับคุณ รวงณลินหรือเปล่าโอเค ถ้าอยู่เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะมาเดี๋ยว exclusive กับคุณคริสใกล้ๆกันนะคะ
เหมือนจะเป็นพี่รวงที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้วนะฮะ พอได้ชื่อมาก็มีเสียงกรี๊ดด้วยนะฮะ
<laughs> ก็ยังสงสัยว่าพูดชื่อพี่รวงปุ๊บเขากรี๊ดเลยแบบนี้นะมาท่านที่สองนะคะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า
TING มีไหมคะด้านนี้
ไทนี่หรือเปล่า
Tiny หรือว่า
ติงตินตินติน
เป็นติงหรือว่า เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย 1643ค่ะ
แต่น่าจะเขานะเขาดูรู้ตัว
มา โอเคท่านที่3ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะโอ้โห
ผมร้อนมากเลยครับเสื้อหนังมันหนามาก
ร้อนนะ
ขออนุญาตขออนุญาต
โอเคแล้วเสื้อต่อไปจะถอดไหมคะตัวต่อไป
ตัวต่อไปจะถอดไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ
<laughs> นะคะมาท่านต่อไปท่านที่4ท่านที่3นะคะคุณจิราพรลิขสิทธิ์พงศ์ค่ะคุณจิราพรอยู่เชิญค่ะนะคะ
ครับ อ่าโอเค
ท่านต่อไปคุณจันยาค่ะคุณจันยา โอเค4ท่านแล้วค่ะ
ชื่อเต็มคือคุณจันยาบันนะครับแต่ว่าเขา
<laughs>
หยอกครับหยอกขอโทษครับ
นะคะมาท่านต่อไปค่ะคุณณัชนนท์นะคะอัฐวิพัฒน์
คุณณัชนนท์
นี่มาเลยนะคะเรามีหลายเกมนะเพื่อนๆไม่เป็นไรเกมแรกไม่ทันไม่เป็นไรนะคะต่อไปค่ะจะเป็นคุณขนินตราหรือเปล่าขนินทรา
ครับ
ใช่ไหมคะ
ยากมากเลยนะฮะ
ภาษาอังกฤษอยู่ไหมคะด้านนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะท่านไหนเอ่ย เชิญค่ะลงท้ายด้วยอะไรคะ2ตัว ถูกต้องค่ะ
เป็นหวยงวดหน้าด้วยนะฮะ
โอเค <laughs> นี่ถ้าถูกนะต้องมีรางวัลให้คุณคริสแล้วนะ
ครับ
โอเคท่านต่อไปคุณธิดารัตน์ค่ะคุณธิดารัตน์อยู่ไหมคะ อยู่ไหนเอ่ยยกมือเชิญค่ะต่อไปคุณลลิตาค่ะคุณลลิตา คุณลลิตาอยู่ไหนจ้ามาแล้วค่ะด้านหลังเลยนะคะ
โอเค
ท่านต่อไป9แล้วใช่ไหมอันนี้
เอ๊ะคุ้นทุกคนเลย
คุณไหมคะ
ทำไมคุ้นเหมือนเดิม
คุณนันชนนท์ค่ะอันนี้ซ้ำไหมเอ่ย คุณนันชนนท์อีกครั้งหนึ่งที่ซ้ำเพราะว่าคุณคิดเพราะว่าก่อนที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรม
ครับ
ทุกท่านอุดหนุนเซตเมนูพิเศษจากบูเชอร์และจะมีสิทธิ์ในการเขียนคูปองเพื่อเล่นเกมกับคุณคิดนั่นเองนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ ซ้ำต้องจับใหม่ไหม
ซ้ำจับใหม่ไหมคะขออนุญาตคุณระวินันค่ะคุณระวินันมาเลย
คุณราวินันนะ โอเค
ฝากกล้องไว้กับเพื่อนไหมเอ่ยหรือยังไงโอเคนะคะ ครบแล้วใช่ไหมเอ่ยครบแล้ว10ท่าน ครบแล้วเดี๋ยวเชิญด้านบนเวทีเลยจ้ามาเลยนะคะ
ไหนใครมาจาก
เดี๋ยวขอไลน์
งานเมื่อตอนบ่ายบ้าง เหนื่อยไหม
โอเคเดี๋ยวทุกคนนะคะ
สุดยอดเลย
ขอเป็น 1-5 อยู่ฝั่งขวาทางด้านคุณคริสเลยค่ะและก็ 6-10 อยู่ฝั่งซ้ายทางด้านคุณคริสนะคะโอเค คุณคริสเดี๋ยวเรายืนตรงกลางนิดนึงตรงนี้นะคะ ระหว่างทุกคน พอไหมเอ่ย เวทีพอไหมพอไหม ครบไหมคะ อ่ะ จับใหม่เมื่อสักครู่ซ้ำเดี๋ยวขออีกหนึ่งท่านค่ะ
โอเค
ด้านข้างเหยียบได้ไหมเอ่ยเหยียบได้ไหมคะ เดี๋ยวทีมงานช่วยจัดกระจายเท่ากันนิดนึง มา เขามีการคุยกันหลังบ้านด้วยวันนี้ทำไมวันนี้หล่อจังเลยคะ ให้เราทำยังไงเนี่ยนะ ใจคอไม่ค่อยดีละ คุณแก้วค่ะ คุณแก้วมาค่ะ มา โอเค
ใครเอ่ย อ๋อ
โอเค อ่ะ10ท่าน10ท่านตรงนี้10ท่านตรงนี้นะคะ เกมนี้ค่ะคุณคริส เป็นเกมคริส
ครับ
FC Battle กับ Butcher FC ค่ะ
เอา
ใจต้องรักคุณคริส ใจต้องรัก Butcher นะ นะ แล้วถึงจะได้รางวัล
ครับกติกาเป็นยังไงบ้าง
แอบบอก